โอเคนะเราก็จะมาสุ่มผู้โชคดี3คนนั่นเอง1ใน3นะ1ใน3คนนี้นะ ก็จะมีคุณแตงคุณ พีคุณฟิลนะ ที่จะได้เป็นการฉลองนะฮะ15 Subscribe ของผมนะฮะความจริงจะฉลอง10 sub ไม่ใช่หรอครับ มันเบื่อ10 sub มันคล้ายๆกับชาวบ้านไปอะ ก็15 sub เลยอะนะ มันก็เหมือนชาวบ้านไปข้างหลังก็มีเลขข้างหลังก็ เลขต้นใช่ไหมแล้วข้างหลังก็มีเลขศูนย์ตามไป มันหมอ มันใช่เหรอครับนั่นแหละผมไม่อยากทำแบบชาวบ้านนะ นะเราจะ กดทดลองนะเราจะทดลอง3ครั้งนะถ้าใครนะได้คะแนนที่เยอะที่สุดนะจะได้เป็นผู้ชนะไปเลยนะผมจะสุ่ม3ครั้งนะ แต่ว่า เรานะ จะนับคะแนนกันนะฮะว่าต่อ ช่างมาเถอะกดเลยแล้วกันนะ1นะฮะ2นะฮะ3นะฮะ4นะฮะแล้วก็5คุณ Biw gamer มาเป็นคนแรกเลยนะฮะก็เอา Biw gamer ออกก่อน หลังจากนั้นก็ Biw gamer มาอีกรอบนึงอ่ะ1 5 4 3 2 1 What the heck Biw gamer อีกแล้วไม่ต้องห่วงอะรอบนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บอะคุณ Biw gamer โทรมา โอเคฮะก็ เอามาอีกครั้งนะสำหรับเมื่อกี้ คุณพีก็โทรมาแล้วก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะผมก็วางสายไปเลย ความจริงหูผมเนี่ยเราไปโดนแล้วเพราะฉะนั้นนะเราจะมาสุ่มอีกรอบนึง มันจะมี2ผู้โชคดีเลยนะ นะ ท้า อิงโอ้แป๊บฮะแป๊บฮะ แป๊บอันนี้ขอสุ่มผู้โชคดีก่อนนะ5 4 3 2 1ใครวะ ขอแสดงความเสียใจนะฮะกับคุณแตงมากเลยนะคะเพราะว่า มันไม่ได้อะ ก็ขอโทษนะที่คุณไม่ได้นะก็ สำหรับคนอันดับที่1นะฮะ จะได้ อินโทน2อันนะฮะ ไม่ใช่ฮะ อินโทน1อันนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น อะไร เป็น รูปโปรไฟล์นะฮะ รูปโปรไฟล์นะฮะ แล้วก็อันที่สอง อันดับที่2นะ จะได้เป็น อินโทนอย่างเดียวนะฮะ ก็โอเคนะสำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด sub ด้วยนะ ขอบคุณครับที่มารับชมในคลิปนี้นะฮะ ก็แสดงความเสียใจกับ คุณไปด้วย ขอ คลิปนี้ก็ แล้วแอปที่ผมใช้นะ จะเป็นแอปอะไร ไปดู แอปนี้นะฮะ เดี๋ยวสักวันผมจะมารีวิวแล้วกันนะฮะ นะฮะ แอปนี้ เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ จะเอาลงพรุ่งนี้นะฮะ จะเอาลงพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้